สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะทุกคนครับวันนี้นะฮะจะมาขยี้ตัวประเด็นที่เป็นคลิปดราม่าในช่องของผมนะฮะคือเป็นนี่ฮะคลิปนี้ฮะทุกคนนะครับเป็นคลิปเลี้ยงไก่ไข่นะครับตอนนั้นก็จะเป็น EP 2นะครับเกี่ยวกับอย่าโลกสวยนะครับคือผมพยายามทำคลิปในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับที่สำหรับใครหลายๆคนเนี่ยที่ชอบไปดูคลิปดูเรื่องราวของคนอื่นดูอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างที่จะสวยงามแต่ผมทำคลิปกลับกันนะครับเลยโดน <laughs> ค่อนข้างที่จะดราม่าโดนด่าเยอะมากครับเนี่ยครับขึ้นตุ๊ดๆๆนะครับด่าเต็มนะครับวันนี้จะมาขยี้อีกครั้งหนึ่งครับเป็น EP 3นะครับอย่าโลกสวยนะครับเป็นชื่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นคอนเทนต์ของผมเองนะฮะทุกคนไม่ได้แบบเป็นที่เจตนาที่ว่าจะทำในส่วนว่าทำให้แบบใครหลายคนที่ฝันหรือว่าเจตนาที่ว่าเลี้ยงเพื่อความสุขอันนั้นใช่อีกอันนี้คือต้องแยกประเด็นนะทุกคนนะแยกประเด็นว่าเลี้ยงความสุขเลี้ยงธุรกิจเลี้ยงเพื่อไว้กินนะครับอันนี้ก็คือต้องแยกกันให้ชัดเจนนะครับวันนี้ผมมาในมุมมองของเรื่องของการเลี้ยงทั้งกินและก็เพื่อธุรกิจเพื่อขายวันนี้อีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะทุกคนกับการเลี้ยงไก่ไข่นะครับของ พี่ไพตอนนี้แกถือกล้องอยู่ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมให้เห็นว่าพี่แกเนี่ยกลับมาจากนอกนะครับแล้วก็ดูหลายๆคนก็ดูคลิปนะครับว่าเอ้ยเลี้ยงไก่ไข่มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันสามารถสร้างรายได้มันสามารถทำต่อยอดได้เยอะมีไข่ให้กินทุกวันนะครับอันนี้คือหลายคนจะดูคลิปนะครับจะดูแบบนี้มานะครับพอกลับบ้านมาพี่ครับนี่ลงทุนนะครับสร้างโรงเรือนนะครับแล้วก็ทำการเลี้ยงตอนนี้ก็คือที่เห็นบ่อนี่ก็คือจะเป็นบ่อที่แกเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากเลี้ยงไก่เนี่ยมาเป็นเลี้ยงอย่างอื่นเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่ามัน พี่เขาเนี่ยเลี้ยงอะไรนะครับแต่ผมจะพามาดูไก่ก่อนพี่เอาลงกี่ตัวนะ
43 ตัว
43 ตัวไก่ตอนนั้นพันตัวแล้วเท่าไหร่พี่
ตัวละ230
230 บาทนะครับต่อตัวนะทุกคนก็คือพร้อมไข่หรือเปล่าวันนั้นรู้สึกว่าอะไรนะ
ยัง
อะไรเลี้ยงกี่เดือน
เลี้ยงได้ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าจะไข่อะทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าไก่มันยังไม่พร้อมหรือว่าเราเรียกว่าให้อาหารผิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับก็หมด ค่าหัวอาหารไปกระสอบหนึ่งใช้ได้กี่วันนะตอนนั้น
ประมาณ4 วัน
ประมาณ4 วัน 5 วันนะทุกคนนี่ก็คือลองเฉลี่ยดูทุกคนเดือนหนึ่งเนี่ยก็คือต้องใช้อาหารเท่าไหร่กระสอบ400
410 บาท
นี่ครับก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นน้องไก่นะครับที่อยู่ในเล้าเนี่ยทุกคนเนี่ยจะออกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูไข่แล้วนะคือก็ไข่อยู่แล้วทุกคนก็ไข่อยู่นะอาหารตอนนี้พี่ให้เป็นหัวอาหารซื้ออย่างเดียวเลย
อาหารผง
นี่ อาหารผงอาหารตัวนี้นะทุกคนเดี๋ยวขอปิดก่อนเดี๋ยวเขาออกมา
อาหารบาลานซ์
นี่ของยี่ห้อนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะให้กินเช้า
ข้าวเย็น
เย็นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าให้อดบ้างอะไรบ้าง <laughs> เพราะว่าเรื่องการลงทุนนะทุกคนจริงๆ
หมดเยอะลงทุนขาดทุน
ขาดทุนเลย ในขาดทุน มันไม่คุ้มนะทุกคนอันนี้ฟังจากพี่จากปากเจ้าของเลยนะทุกคนผมไม่ได้ที่จะเชื่อมประเด็นโยงประเด็นนะครับหลายๆคนบอกว่า ให้แค่อาหารเนี่ยมันไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับหลายคนบอกว่าให้ทำการสับพวกต้นกล้วยหาพวกหญ้าเนเปียอะไรต่างๆนะครับให้กินไก่บางครั้งเนี่ยกินแล้วแต่มันไม่ไข่สำหรับผมที่ทดลองมาแล้วนะทุกคนนะก็คือมันไม่ไข่มันก็เลยทำให้แบบการเลี้ยงแบบนั้นเนี่ยคือมันเป็นถ้าเลี้ยงในแนวเชิงเพื่อความสุขเพื่อให้มีไข่กินแบบนั้นได้ตอบโจทย์แต่ด้วยการเราเนี่ยบางครั้งเราต้องเลี้ยงด้วยกินด้วยขายด้วยเราต้องบำรุงอยากได้ไข่อยู่แล้วทุกคนนะฮะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอเนาะแต่อย่าดราม่า <laughs> อย่าดราม่าคลิปนี้นะขอร้องทุกคนนะหลายๆคลิปก็อาจจะสร้างฝันให้กับหลายๆคนแต่บางคลิปผมก็อยากให้ดูอีกมุมมองนึงสำหรับการเลี้ยงไก่หรืออะไรหลายๆอย่างนะฮะที่กลับมาทำแล้วเนี่ยมันบางทีมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เราไปดูพี่ๆคนอื่นทำเนื่องด้วยบางทีเราอาจจะใช่การสับต้นกล้วยเราอาจจะสับได้แต่บางครั้งคือเราไม่มีเวลาเราไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เราก็ต้องซื้อแบบนี้นะครับมาแล้วก็ให้แค่ให้อาหารเนี่ยบางทีไม่มีเวลาบางคนบอกว่าทำไมที่เขาทำฟาร์มใหญ่ๆเนี่ยทำไมเขาสามารถขายได้กำไร
เขามีต้นทุนเยอะใช่
ต้นทุนเรื่องที่เขาสามารถหาอาหารที่
เขามีเงินซื้ออาหาร
ซื้ออาหารที่อาจจะไม่ใช่สำเร็จรูปแบบนี้เขาอาจจะซื้อมาบดเองอะไรเองอย่างเช่นเขาหาวัตถุดิบแล้วมาบดเองมันก็คือลดต้นทุนเกี่ยวกับเรื่องค่าอาหารนะฮะอันนี้คือในมุมมองของพี่และมุมมองของผมนะทุกคนก็ไอ้เคสไอ้บ้านจานนะของใครไอ้บ้านจานที่เขาเลี้ยงไก่ไข่เหมือนกันตอนนั้นอ่ะเขาก็งดไอ้เขาก็หยุดกิจการเหมือนกัน
เพราะว่าเขาไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
กับการเลี้ยงไก่มันขาดทุน
ขาดทุนได้ยับนะฮะก็คืออันนี้ก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ได้พาไปดูนะเพราะว่าตอนนี้คือ เราแก่เนี่ยก็คือแบบโละแล้วก็เลี้ยงหนูแทนไปแล้วเนาะ
ใช่
หนูเต็มเลยตอนนี้นะครับ
เต็มตอนนี้เขาก็
ผมเฉลยแล้วกันนะครับ
รายได้ดี
รายได้ดีกว่านะครับตอนนี้พี่แกก็คือเลี้ยงหนูโอเค
กว่าเลี้ยงไก่ นี่มาทดลองเลี้ยงหนูดูบ้างครับกำลังเลี้ยงได้ประมาณ
<laughs>
4-5 เดือน
นี่
ลูกหนู1 เดือนนึงตอนนี้
อันนี้ก็คือหลังจากที่เลี้ยงไก่นะครับไม่ประสบความสำเร็จก็มาลองเลี้ยงหนูดูเป็นไงบ้างพี่หนู
หนูก็กำลัง ค่อยเป็นค่อยไปก็ทดลองดู
อันนี้ก็คือเป็นหนูหนูพุกในไอตัวใหญ่ๆไอตัวใหญ่ๆดิ
ตัวใหญ่อยู่ตรงนู้นอันนี้ ตัวใหญ่อยู่นู่นหมดพูด
นี่ทุกคน
มันไม่มีแบตเนาะไฟสอง
เอ้ยมองเห็นอยู่มองเห็นอยู่นี่ครับ อันนี้คือตัวพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับตอนนี้พี่เขาก็ลงทุนไป หลายบ่อแล้วนะ โอ้น่าจะราวๆประมาณสัก
60 โล
60 บ่อแล้วโอ้โห
แต่ยังไม่ครบ
สุดยอดทุกคนพี่เขาบอกว่าจะเลี้ยงเพิ่มอีกนะครับ
ไข่ด้วย
คือตอนนี้คือยังไม่ได้ขายเพราะว่าจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆก่อนเพื่อเก็บพันธุ์เก็บอะไรต่างๆ
มีลูก
อันนี้เพิ่งคลอด อุ้ยเพิ่งคลอดนะทุกคน ดูสินู่นไงน่ารักมากอันนี้แม่เขา นะก็เฝ้าดูลูกๆของเขา
ให้ดูชัดเจน
ได้ไหม นี่ครับ
มีฝั่งนี้ด้วย คลอด
อันนี้ก็เพิ่งคลอดโอ้เยอะมากเลยคลอดง่ายอันนี้คือ ผสมพันธุ์กี่วันน้องไทย
อันนี้ผสมพันธุ์ตั้งแต่เดือนธันวาวันที่5ประมาณ1 เดือนก็คลอด วันที่6 มกรา
นี่ครับก็คือจดเอาไว้เป็นแบบนี้
แล้วแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวไหนสมบูรณ์มันก็คลอดไว
ทุกบ่อจะจดไว้นะเพื่อที่จะได้รู้ว่า
ว่า
ผสมพันธุ์วันไหนคลอดวันไหนอายุเท่าไหร่จะได้รู้ ทุกคน ก็ยังไม่รู้นะครับว่าการเลี้ยงหนูเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะเพราะว่าพี่เขาคือยังไม่ได้ทำการขายยังไม่มีการที่จะเขาเรียกว่า เรื่องการจดต้นทุนกำไรต่างๆคือตอนนี้ยังไม่มีกำไรนะครับก็คือต้องขยายพันธุ์ไปก่อนนะเดี๋ยว
ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะฮะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนครับผมก็พามาดูในเรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่นะครับผมเข้าไปข้างในแล้วเมื่อกี้คือไข่ที่ออกมาเนี่ยคืออันนี้จำนวนอยู่ที่ประมาณ30ตัวนะครับก็วันหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณสัก30กว่าฟองนะเมื่อกี้ที่ผมเข้าไปเช็คเข้าไปนับเฉลี่ยแล้วก็ประมาณอยู่ที่ตัวละฟองนะครับต่อวันแล้วก็เรื่องให้อาหารเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องให้ทุกวันด้วยพอมาวัดเรื่องขายพอจะได้ค่าหัวอาหารคืนไหม
มันไม่คุ้มค่า ไม่ต้องเลี้ยงเลยไก่
<laughs>
มันก็มีพ่อขายแต่มันไม่คุ้ม
ถ้าพูดถึงว่าคุ้มไหมมันไม่คุ้มคือถ้ามองว่ามีไก่ให้กินทุกวันอะมีให้กินทุกวัน
มีอยู่
มีให้กินทุกวัน
มันก็ออกไข่ทุกวัน
เพราะว่าเราไม่ต้องไปซื้อไปอะไรอ่ะนี่มองในมุมนี้ก็คือโอเคอยู่ นะครับถ้ามองในเรื่องของกำไรเรื่องอะไรต่างๆการลงทุนก็ไม่คุ้มเนาะที่อยากจะแนะนำนะครับก็คือการเลี้ยงไก่บ้านนั่นเองทุกคนก็ลองไปลองศึกษาดูนะฮะนี่คือจากประสบการณ์จากที่ไปดูหลายๆที่และจากที่บ้านที่เลี้ยงนะฮะก็คือไก่บ้านเนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ต้องการเลี้ยงแบบปล่อยๆเลี้ยงแบบให้กินแบบธรรมชาตินะครับก็คือไก่บ้านเราเนี่ยคือขายเนื้อขายเป็นตัวไปเลยนะครับไม่ต้องมาเสี่ยงไม่ต้องมาแบกรับเรื่องต้นทุนเกี่ยวกับการซื้ออาหารการดูแลโรคอะไรต่างๆนะครับไก่เนี่ยไก่บ้านเราเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่ Ep:3 นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าผมนำเสนอแบบไหนที่ขัดใจกับพี่ๆหลายคนนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูอีกมุมมองนึงนะครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจเกี่ยวกับการเลี้ยงไข่หรืออะไรหลายๆอย่างที่ พวกเราได้ดูได้ชมทาง YouTube ก็ดีนะครับทางสื่อออนไลน์ต่างๆที่เขานำเสนอออกมาให้มันดูสวยหรูสวยงามนะครับอันนี้คือแต่ผมก็อยากจะอีกแง่มุมหนึ่งนะครับถ้าผิดพลาดหรือผิดใจขัดใจใครก็ต้องกราบขออภัยนะครับแล้วก็ขอโทษในเรื่องของในส่วนของ EP 2 ด้วยเนาะว่าบางทีผมนำเสนอไม่ครบนะครับบอกไม่ครบอะไรต่างๆก็มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็คือจากใจอ่ะคือผมเลี้ยงแล้วมันไม่ได้นะผมก็อยากจะบอกตรงๆไปเลยอ่ะทุกคนถ้าเกิดใครเลี้ยงเนี่ยจะรู้ความจริงอ่ะจะรู้ว่ามันเป็นยังไงมันต้องยังไงมันเหนื่อยขนาดไหน มันจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับประสบการณ์ด้วยตนเองเนี่ยพี่เขาบอกเลยนะ ด้วยประสบการณ์ตนเองเดี๋ยวจะรู้เลยครับว่าจะรู้เลยว่าเป็นยังไง สำหรับกูรูบางคนอาจจะพวกนี้มึงโง่มึงโง่มึงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเลี้ยงแค่นี้ไม่ได้มันมีอาหารอย่างอื่นเยอะแยะให้หาใช่บางครั้งคือมันหาบางครั้งเราไม่มีเวลาบางครั้งเรา ไข่มันไม่ออกนะครับก็มันมีหลายๆอย่างเลยนะครับผมก็ เนาะ ความคิดเห็นหลายคนเป็นตัวที่จะทำให้ คนที่อยากเรียนรู้หรือคนที่กำลังจะเข้ามาที่กำลังจะเลี้ยง ไก่ไข่เนี่ยได้ศึกษานะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับผมรับได้นะครับก็เพื่อที่จะให้พี่หลายคนได้มาออกแสดงความคิดเห็นกันนะครับทุกคนนะคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปแล้วนะครับอย่าลืม Subscribe ให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้แนะนำคลิปนะครับวิธีการอะไรต่างๆนะครับจะได้มาถ่ายนะครับมุมมองอะไรต่างๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย